รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาพิเศษนะครับเรากลับมาเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้ว
ครับ
นะครับและวันนี้เราก็อยู่กับทางด้านของคุณอนุภาพ พูลสวัสดิ์นะครับกับความเชื่อ ในเรื่องราวขององค์หลวงปู่ทวด
ครับ
นะครับความเชื่อที่เกิดขึ้นถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ติดตามเรามาเนี่ย
ครับ
สามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของประสบเขาเรียกประสบการณ์โดยตรงในเรื่องของอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
นะครับความเป็นความตายที่เกิดขึ้นในตัวของพี่เองนะครับเขาเรียกว่าประสบการณ์โดยตรงแต่ก่อนที่เข้าเรื่องราววันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับใน
ครับ ฮะ
ร้าน
ของบึงคาเฟ่
คลองบึงคาเฟ่นะครับซึ่งคลองบึงคาเฟ่เนี่ยก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองบึง
คลองบึง ตำบลอ่าวน้อยฮะ
นะครับ ตำบลอ่าวน้อยนะครับเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมว่าในสัปดาห์ที่สี่เนี่ยอยากให้พี่เอเล่าว่าทำไมพี่เอถึงมีจิตศรัทธาต่อองค์หลวงปู่ทวดจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ประสบการณ์ที่ผ่านมาสามครั้งเนี่ย เกิดอะไรขึ้นในชีวิตอีกต่อไป
ครับ ก็ครั้งที่สำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าผมเนี่ยได้ไปกราบครูบาอาจารย์ นะฮะ ท่านก็อยู่ที่น้ำตกป่าละอู
อืม
นะฮะ ท่านวันนั้นน่ะท่านเล่าให้ฟังครับ ท่านบอกว่าสมัยที่ท่านจบด็อกเตอร์มาใหม่ๆเนี่ย
ครับ อืม
ท่านต้องบินไปเมืองนอก
อืม
เมืองไทยกับประเทศนอกนะฮะ
ครับ
แล้วปรากฏว่า เอ่อ ท่าน ท่านบอกสั่งเด็กในโรงแรมนะฮะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาเราให้ปลุกท่าน
อืม
เพื่อ เพื่อจะนั่งรถไปขึ้นเครื่องจากโรงแรมนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าระหว่างที่ท่านบอกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ หลวงปู่ทวดอยู่ดีๆก็ปรากฏ
อ๋อ
ที่ข้างเตียงท่าน
อืม
นะฮะ แล้วก็ลูบศีรษะเบาๆนะฮะ ว่ามือนี่เย็นมาก
อืม
หลับให้สบายนะลูก
อืม
พูดประโยคนี้นะฮะ
ครับอันนี้เป็นความฝัน เขาเป็นความฝันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อพอท่านฝันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าท่านก็หลับ
อืม
หลับยาวนะฮะ แล้วประกอบกับวันนั้นเนี่ย แขกมาที่โรงแรมที่ท่านพักเยอะ
อืม
พนักงานที่ท่านสั่งเอาไว้ว่าให้มาปลุกท่านเนี่ย เลยลืมครับ นึกขึ้นมาได้ พอนึกขึ้นมาได้ก็ไปเคาะประตูเรียกท่าน
อืม
ว่า ท่านครับท่านครับถึงเวลาแล้ว
ครับ
พอพอหลวงพ่อท่านตื่นมามันเลยเวลาครับตกเที่ยวบิน ท่านท่านก็แบบเอ๊ะก่อนที่เราหลับไปเนี่ยหลวงปู่ทวดมาหาเราแล้วก็มาบอกว่าหลับไม่สบาย
อืม
ท่านเชื่อหลวงพ่อบอกว่าไงรู้ไหมฮะ เครื่องบินเที่ยวนั้นที่ออกไป ตกตายทั้งลำครับ
โอ้
ตายทั้งลำครับ
โอ้ท่านผู้ชม เป็นความเชื่อนะแต่ความเชื่อที่มันเป็นประสบการณ์อีกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าหลวงพ่อไปทันนะฮะ
อืม
มันก็คงไม่มีปาฏิหาริย์หรอกครับ
ครับ
ที่ท่านจะรอดชีวิต เพราะคำว่าเครื่องบินตก
อืม
กลางทะเลเนี่ยตกทั้งลำเนี่ยใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าความศรัทธาหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครับ
มันลึกมากเราเนี่ยอยากจะ
อืม
เหมือนอยากจะตอบแทน
อืม
อยากจะเผยแพร่ก็เลยได้มีโอกาสได้สร้าง
อืม ครับ
นะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่หน้าตักเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรเลยนะครับ
ครับ ก็ ใช้งบประมาณประมาณสองล้านกว่า
ครับ
นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับญาติธรรมนะฮะ
ครับ
คุณเต้นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับกัลยาณมิตรทาง
ครับ
Facebook คุณอนุภาพคุณสวัสดิ์นะฮะ
อืม อืม
ที่ได้ร่วมกันสร้างหลวงปู่ทวดเนี่ยไว้ที่บริเวณตรงนี้อาจารย์ที่เรานั่ง
ครับ อืม
ที่ร้านกาแฟของบึงเนี่ยฮะผมก็ได้สร้างองค์หลวงปู่ทวด
อืม
เสร็จนะครับประมาณช่วงปีปีหกสอง
ครับ
ได้สมโภชท่านเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่คลองบึงเนี่ย สร้างมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่เคยมีปีใดปีหนึ่งเนี่ยที่น้ำเนี่ยล้นสปินเวย์ แต่หลังจากที่เราสร้างหลวงปู่ทวดเสร็จได้ไม่ไม่ไม่นานครับอาจารย์
อืม อืม
อยู่ดีๆนะครับพายุก็ไม่ได้เข้านะฮะ
อืม
ฝนฝนก็ตกธรรมดาน้ำเนี่ยเออล้นสปินเวย์จนคนทั้งหลายเนี่ยมาดูว่าไม่เพราะความที่ไม่เคยเห็นที่อ่างเก็บน้ำพุเนี่ย
ครับ
น้ำล้นสปินเวย์
ครับต้องบอกว่าองค์นี้เป็นองค์ที่สวยมากนะครับที่คุณเออนุภาพเนี่ยได้สร้างไว้นะครับเอ่อเป็นองค์หลวงปู่ทวดองค์สีขาวด้วยนะครับซึ่งไม่มีที่ไหนเลย
ครับ สีขาว ครับ
นะครับน่าจะมีที่นี่ที่เดียว
ทีเดียว
แห่งแรกนะครับที่เป็นองค์หลวงปู่ทวดสีขาวซึ่งเป็นจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมมาที่ประจวบนะครับ
ครับ ครับ
จุดบริเวณนะครับทางด้านของคลองบึง
อ่าฮะ
นะครับคลองบึงที่เนี่ยเป็นจุดที่สามารถมาเช็คอินกันได้
ครับ
เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่ต้อนรับพวกสายมูทั้งหลาย
ครับ
นะครับมาสักการะบูชากันมาขอพร องค์หลวงปู่ทวดกัน
ครับ
นะครับที่นี่จากประสบการณ์จากพี่เอได้เล่ามาถึงสี่สัปดาห์แล้วนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เองความเชื่อที่เกิดขึ้นความเชื่อในด้านของการบริหารที่จากประสบการณ์ตรงๆของพี่เอเป็นจุดกำเนิดในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็อยากเชิญชวนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่พี่เอทำต่อไปมีอะไรเกี่ยวกับองค์หลวงปู่ทวดอีกติดตามชมต่อไปครับ
ครับ